โปรเจกต์นี้นะฮะตั้งใจฟังดีๆเรามีชื่อว่า LPF นะครับ LPF คืออะไร F นี่หมายถึง Future ครับเรากำลังจะทำสิ่งที่อยู่ในอนาคตแต่เราจะมาทำกันวันนี้และพวกเราจะมีส่วนร่วมด้วยกันนะฮะอันนี้คือแพ็กเกจ LPF นะครับเรากำลังจะทำอะไรพี่น้องลองคิดดูนะครับปกติเรามีอินดีมกรุ๊ปของเราอยู่แล้วถ้านึกถึงอินดีมของเราที่เราทำกันมาทุกวันนี้นะฮะเป็นเหมือนสวนแล้วกันที่ในอนาคตจะค่อยๆเติบโตก็ขอบคุณที่ร่วมกันมาสามปีนะครับ แต่เราอยากจะทำสิ่งที่มันเป็นอนาคตครับพวกพวกเราเองแล้วก็อินดีมนะครับก็เลยจะตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งครับชื่อว่าอินดีมโฮลดิ้งนะครับซึ่งบริษัทเนี้ย จะให้ทุกคนมาเป็นส่วนร่วมได้แล้วบริษัทนี้มีหน้าที่ทำอะไรอินดีมโฮลดิ้งเนี่ยก็จะเหมือนกับนายพรานแล้วกันที่ออกไปหาโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยวัตถุประสงค์เดียวก็คือว่าเราจะทำให้อินดีมของเราเติบโตในหลายๆธุรกิจนะครับโดยให้ทุกๆคนสามารถมีส่วนร่วมได้และทุกคนพวกเราเองนะฮะซื้อแพ็คปกติเดี๋ยวคุณโอมเล่าให้ฟังแต่เราจะให้นะให้โดยความรู้สึกที่ดีนะให้จากใจให้เป็นหุ้นและเป็นใบหุ้นเลยนะฮะเข้ามาถือในบริษัท อินดีม โฮลดิ้ง และ อินดีม โฮลดิ้ง เนี่ยเข้ามาถืออยู่ในบริษัทของ อินดีม กรุ๊ป เพื่อในอนาคตเนี่ยจะได้เติบโตไปพร้อมกันเป็นส่วนร่วมด้วยกันในอนาคตใหม่ๆแต่ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าเราจะเติบโตไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสที่นอกเหนือจากอินดีมที่เป็นธุรกิจออนไลน์ของพวกเราเนี่ยนะฮะ อินดีมโฮลดิ้งของเราเนี่ยจะไปโฟกัสที่อีกห้าธุรกิจที่คิดว่าน่าสนใจมากๆแล้วจะไปใช้คำว่าไปเติบโตนะฮะหนึ่งก็คือว่าจะมาลงทุนในบริษัทอินดีม ซึ่งอินดีมในอนาคตของเราเนี่ยเราก็จะให้เป็นแพลตฟอร์มมากยิ่งขึ้นเรากำลังจะทำถูกดีซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นแล้วและถูกดีเนี่ยก็จะมี point ของอินดีม point ที่อยู่ในถูกดีทำให้พวกเราเนี่ยสามารถซื้อของแลกของและสามารถที่จะไปซื้อหุ้นที่ร่วมกับ partner ของเราที่อยู่ในตลาดต่างประเทศได้เพราะอันเนี้ยคือเรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์แบบในอนาคต ส่วนที่สองนะฮะถ้าใครติดตามข่าวหรือมีโอกาสได้ดูรายการของผมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือเงินนะฮะสกุลเงินที่เป็นดิจิตอลนะฮะโดยเฉพาะ บิตคอยน์นะฮะที่ซื้อกับ Bitkub ผมมีโอกาสได้คุยกับทาง Bitkub ค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะฮะเราเองนะฮะอินดีมอินดีมโฮลดิ้งเนี่ยก็อยากที่จะเข้าไปเติบโตพร้อมกับคริปโตเคอเรนซีทุกๆสกุลโดยเฉพาะสกุลที่เรียกว่าบิตคอยน์นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นอนาคตเพราะอะไรที่เป็น future เนี่ยอินดีมจะเข้าไปนะฮะนี่คือภารกิจของพวกเราต่อไปในอนาคตนะฮะหมวดที่สามนะครับถ้าตอนนี้ทุกคนคงได้ยินคำว่า Meditech Meditech ก็คือ Medical บวก Technology ก็คือการแพทย์สมัยใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะในอนาคตเนี่ยโควิดทำให้เรารู้ว่า การไปโรงพยาบาลบางครั้งไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพี่เมฆแล้วก็บริษัทอัญญา ก็คือว่าเขานำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการกรนเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะตรวจ sleep test เนี่ยไม่ต้องไปที่โรงพยาบาล สามารถมาตรวจที่โรงแรมห้าดาวได้ ตรวจที่โรงแรมห้าดาวได้ดีกว่ายังไง ใช้เงินเท่ากัน แต่ได้พักผ่อนแล้วก็มีการที่คุณหมอมาดูแลอย่างเต็มที่ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะที่เราจะมีโอกาสไปค้นหาโอกาสใหม่ๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะ หมวดที่สี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับ หรือ Aging Society นั่นหมายความว่าเป็นที่รู้กันว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยจะเป็นสังคมที่มีคนอายุเยอะมากกว่าคนที่อยู่ในวัยทำงาน แต่คำถามก็คือว่าตอนเนี้ยคนอายุเยอะขึ้น แต่เป็นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เยอะขึ้น นั่นหมายความว่าธุรกิจและบริการหรือ service ต่างๆ ที่จะไปตอบสนองคนมีตังค์อย่างพวกเราอินดีมในอนาคตนะที่อาจจะเติบโตไปอายุเยอะขึ้น แต่ว่าอยากจะมีสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับสังคมผู้สูงอายุ นี่ก็คือสิ่งที่อินดีมโฮลดิ้งของเราจะเข้าไปนะฮะ อีกอันนึงขาดไม่ได้ก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ Healthcare Skincare อย่างนี้นะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของมันคงมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะที่สามารถทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีเสริมอาหารที่ดีขึ้น มีกาแฟที่ดีขึ้น อันนี้คือความตั้งใจของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญนี้นะฮะโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า LPF L Premium Future นะครับสำคัญที่สุดคือเราอยากจะเดินทางและเติบโตไปด้วยกันฮะพร้อมๆกับพ่อแม่พี่น้องอินดีทุกๆคนฮะครั้งนี้คือซื้อแพ็คปกติฮะราคาหนึ่ง
ครับ
ได้ทุกอย่างนะคุณโอจะเล่าให้ฟังแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าให้
ครับผม ให้
ให้จากใจ
เราให้เราให้ความเป็น partner กับสมาชิกจากใจ
ครับ ฮะ
นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้ฟังแต่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ผมมีคำถามนิดนึงครับพี่
ครับ
ก็อย่างตัว holding ของเราเนี่ยที่จะไปลงในธุรกิจลงทุนในธุรกิจแห่งอนาคตเนี่ยนะครับทั้งห้าธุรกิจหรืออาจจะมากกว่าห้าธุรกิจนะครับพี่ไอตัวธุรกิจสุดท้ายเนี่ย healthcare and skin care เนี่ยที่จะมีสารสกัดใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเราเป็นไปได้ไหมครับพี่ที่ที่เราจะเอาสารสกัดตัวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เข้ามาร่วมด้วยกับเรา
อ๋อ ก็เป็นสิ่งที่ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ใช้เวลาศึกษาเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ตื่นเต้นมากไปเลยลืมพูดว่าจริงๆแล้วคือธุรกิจที่เราอยากที่จะไปเติบโตและอยากที่จะไปค้นหาแล้วก็ลองดูก็คือธุรกิจเกี่ยวกับกัญชงแล้วก็กัญชานะฮะเพราะตอนนี้คือบางส่วนของกัญชงและกัญชาเนี่ยทางกฎหมายได้ปลดล็อกแล้วและจริงๆแล้วมันจะเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเราสามารถปลูกมันได้ดีและรอกฎหมายบางอย่างอยู่นะในเสริมอาหารในกาแฟหรือใดๆก็แล้วแต่ก็จะอาจจะมีส่วนผสมของ
ครับผม
ซี บี ดี และกัญชงกัญชาได้เรากำลังเดินทางนะเพื่อไปดูทั้งแหล่งปลูก สารสกัดแหล่งสกัดโรงงานสกัดเพื่อว่าอะไรที่เป็นโอกาสนะฮะอินดีมโฮลดิ้งของเราจะเข้าไปค้นหาโอกาสนี้มาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่า อินดีมของเราอ่ะมันก็เติบโตของมันไปเรื่อยๆเป็นแพลตฟอร์มของพวกเราที่เราสามารถที่จะทำธุรกิจของเราได้ แต่อนาคตแต่อนาคตของเราเนี่ยแต่อนาคตของเราเนี่ยเราจะเป็นเหมือน อินดีมโฮลดิ้งที่จะไปค้นหาโอกาสใหม่ๆที่เป็น
ครับ
future ของพวกเรานะครับ
ครับ ก็เหมือนเหมือนเหมือนตัวสมาชิกเนี่ยนะครับในสมาชิกของพวกเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเป็น partner ของของอินดีมของของของทางพี่ก้องเนี่ยในบริษัทอินดีมด้วย แล้วก็ในบริษัทโฮลดิ้งด้วยถูกไหมครับ หมายถึงว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่พี่ก้องกับ connection ของพี่ก้องพี่โจ้พี่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ออกไปทำธุรกิจในอนาคตเนี่ยสมาชิกก็มีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ด้วยถูกไหมครับพี่
ใช้คำว่า เราเป็นนายพรานของอินดีมของอินดีมโฮลดิ้งแล้วกัน
อืม
อะไรที่เป็นแสวงหาโอกาสเนี่ยเราก็โอกาสใหม่ๆที่เป็น future เนี่ยเราจะไปค้นหาด้วยกันพอเราไปค้นหาด้วยกันเรามาเติบโตด้วยกันเพราะทุกคนถือใบหุ้น
ครับผม อืม
อยู่ทุกๆคนฮะซึ่งเป็นสิ่งที่เราให้
ครับผม
ฮะ
เราให้ไป แบบเหมือนเป็นให้ไปเลยนะฮะให้ไปเลยทีนี้เนี่ยในเรื่องของรายละเอียดนะครับที่ เราจะทำอย่างไรนะฮะที่จะได้ที่จะมีมีมีแพ็คใหม่ๆวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของตัวของ LPF หรือว่า L Premium Future นะฮะ แพ็ค L Premium Future เนี่ยนะครับมีมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับพี่ก้องพี่โจ้พี่ตรงผมเองนะฮะแล้วก็ตัวของแนนนี่ด้วยนะครับรวมถึงเป็น partner กับ ธุรกิจอื่นๆนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น partner กับ connection ของพี่ก้องพี่โจ้พี่ตรงด้วยนะครับรวมถึงมีโอกาสเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับที่มีอนาคตเยอะแยะมากมายนะครับแน่นอนในอนาคตเราก็ตั้งเป้าที่เราจะเดินหน้าเข้าไปที่ เต็มที่เลยนะครับให้ธุรกิจมันเติบโตแล้วก็สามารถที่จะวางแผนที่จะเติบโตไปไปในอนาคตแบบเต็มที่มากๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือรายละเอียดนะครับของของตัวแพ็ค LPF ตอนนี้นะครับเราก็เลยเปิดโอกาสให้กับคนที่อยากจะเข้ามา เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับพี่ก้องพี่โจพี่ตรงแล้วก็ผมแล้วตอนนี้สุดท้ายผมอยากจะให้พี่ก้องช่วยคุยอะไรกับสมาชิกนิดนึงครับเกี่ยวกับแพ็คนี้ครับ
ก็ LPF นะฮะตัวมันก็บอกแล้วนี่คือ future นี่คืออนาคตก็จริงๆแล้วอ่ะแพ็กเกจนี้หรือว่าโปรเจกต์เนี้ยทำขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเราอยากจะเติบโตไปด้วยกันอยากจะมีส่วนร่วมด้วยกันอยากมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากให้อินดีมเนี่ย ชื่อของเขาก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของโอกาสที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆให้กับทุกคนแล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะมาเติมเต็มบริษัทของเรามันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตอนนี้อะไรที่เป็นใหม่ๆหรือที่เป็นอนาคตเนี่ยพวกเราจะไปค้นหาให้กับสมาชิกที่นอกเหนือจากอินดีมที่เราทำกันปกติทุกๆวันครับ
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณโปรเจกต์ดีๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่โจ้ด้วยนะครับที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ